Thodrahat ความสำเร็จวันนี้แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์พร้อมคุณพงศ์พสุ อุณาพรหมมีไอเดียดีๆที่จะมาแนะนำเรื่องง่ายๆแต่หลายคนอาจสับสนและจัดการไม่ได้นั่นก็คือการบริหารชีวิตและงานให้ลงตัว คุณหมอบอกว่าคนเราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องแต่จะมีเพียงเรื่องเดียวซึ่งถ้าเราฝึกฝนจนเก่งจริงเราก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ค่ะ
เวลาที่หมออยู่กับลูกอาจจะน้อย เพราะหมอทำงานหนัก แต่ทันทีที่อยู่กับลูก หมอจะกอดเขาจะจูบเขาแล้วจะคุยกับเขา แล้วจะให้เวลาเขาอย่างเต็มที่ 5 นาทีของรอยยิ้ม 5 นาทีในอ้อมกอด มันอาจจะมีค่ามากกว่า 5 ชั่วโมงที่ไม่ได้ทำอะไรกันเลยท่านว่าจริงไหม จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอทำงานหนักมาก สร้างอาณาจักรกิฟฟารีนมาเนี่ยหมอกับลูกนอนด้วยกันตลอด
ขนาดคนบางคนเขามีภารกิจที่ใหญ่โตมีงานที่ต้องรับผิดชอบเขาคงเหนื่อยกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นแค่นี้เรายังคงไหวนะครับเรายังคงไหวนี่ก็เป็นหลักการส่วนตัวที่ใช้ว่าเวลาดูคนเราจะเจอคนที่เหนื่อยกว่าเราท่านว่ามีไหมครับมีและเราก็จะมีความรู้สึกว่าคนที่เหนื่อยกว่าเราเนี่ยเขายังอยู่ได้และเราสบายกว่าคนคนนั้นอีกทำไมเรื่องแค่นี้เราจะอยู่ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องนึง
อยากฟังบ้างไหมว่าตัวอย่างหนึ่งสักตัวอย่างหนึ่งฟังไหมฟังไหม ฮัลโหลหมอแล้วครับ
อ่า
นะ ผมมาอยากจะถามว่าทำไมบริษัทเดี๋ยวนี้ห่วยจังเลย
อืม
การบริการที่ศูนย์ก็แย่ ตัวหมอเองก็เหมือนกัน นะ
อืม อ่า
ผมคิดว่าหมอแก่เกินไปแล้วที่จะมาดูแลบริษัทแบบนี้ นี่เรื่องจริงนะ ถ้าท่านเป็นหมอ ท่านจะรู้สึกไหม รู้สึกอะไรเหรอ?